안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง OMK KPOP นะครับ ช่องที่เราจะมาชวนทุกคนพูดคุยกันแล้วก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ เกี่ยวกับวงการ K-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับเราก็มาอัปเดตเรื่องราวของลิซ่าให้ทุกคนได้ติดตามกันอีกเช่นเคยนะครับ เริ่มกันเลยดีกว่ากับนี่นะครับการรีวิวสั้นๆ ง่ายๆ แต่ได้ใจความแบบปังๆเลยนะครับสำหรับ TYGA นั่นเองแรปเปอร์หนุ่มสุดฮอตชื่อดังนะครับได้บอกเอาไว้ว่าโชว์ของลิซ่านั้นเนี่ยปังมากๆทำได้ดีที่สุดเลยนะครับ โดย TYGA เนี่ยก็ได้มีการรีทวีตนะครับแล้วก็ตอบกลับบอกว่า show what she did great นะครับเธอทำได้ดีมากๆ พร้อมกับอีโมติคอนที่บอกว่าลุกเป็นไฟกันเลยทีเดียวนะครับ ยืนยันจากปากของ TYGA เองหลังจากที่ไปชมโชว์ของลิซ่ามาเรียบร้อยในวันที่ 2 ที่ Crazy Horse นะครับ นอกจากนั้นเนี่ยลิซ่าก็ยังออกข่าวทีวีด้วยนะครับทุกคนไปทำการแสดงโชว์ไกลถึงปารีสฝรั่งเศส แต่ว่าออกข่าวนะครับตรงข้ามไปยังไต้หวันกันเลยทีเดียวนะครับ มีแฟนคลับเนี่ยไปเจอลิซ่าออกข่าวทีวีที่ไต้หวันเป็นข่าวเกี่ยวกับลิซ่าที่ Crazy Horse นะครับที่สนั่นหวั่นไหวไปทั่วปารีสกันเลย แต่ว่าที่ไต้หวันเนี่ยเขาก็ติดตามข่าวสารของลิซ่าอยู่นะครับในทีวีของไต้หวันที่โรงแรมที่บลิงเนี่ยเข้าไปพักแล้วก็เจอว่าออกข่าวทีวีอยู่นะครับก็เลยแชะมาหนึ่งบอกว่าเนี่ยลิซ่าโชว์ที่ Crazy Horse ปุ๊บเป็นข่าวไปทั่วโลกมีแต่ความสนใจ มีแต่คนเนี่ยอยากจะรู้การอัปเดตของลิซ่านะครับขนาดมาเที่ยวถึงไต้หวันเนี่ยก็ยังเจอลิซ่ากับ Crazy Horse เลย วิถีตัวแม่นะครับจะไปที่ไหนจะทำอะไรก็มีแต่คนให้ความสนใจไม่ว่าจะเป็นแฟนคลับแฟนเพลง คนที่ติดตามรวมไปถึงสื่อนะครับจากทั่วทุกมุมโลกกันเลยทีเดียว และก็ยังมีบลิงนะครับที่ออกมาแชร์รูปภาพแล้วก็ลายเซ็นที่ได้จากลิซ่าจากการไปรอลิซ่าเนี่ยอยู่ที่หน้า Crazy Horse นั่นเองได้ลายเซ็นมานะครับพร้อมกับบอกว่า I can't believe it ฉันไม่อยากจะเชื่อเลย ฉันเจอลิซ่าฉันเห็นลิซ่าและลิซ่าเนี่ยก็เซ็นนะครับลายเซ็นเนี่ยบนรูปภาพของลิซ่าให้กับเขาด้วยให้กับคุณแฟนคลับคนนี้ด้วย และก็ได้สัมผัสกับมือลิซ่าได้จับมือลิซ่าด้วยนะครับ touch my hand ก็คือแฟนคลับเนี่ยโดนลิซ่าจับมือนะครับทุกคนโอ้โหมันเป็นอะไรที่แบบบุญมากๆบุญบารมีที่สะสมไว้นะครับหมดไปแล้วหรือเปล่ากับแต้มบุญนี้น่าอิจฉาสุดๆไปเลยได้ทั้งลายเซ็นบนรูปภาพสวยๆของลิซ่าแล้วก็ได้จับมือกับลิซ่าด้วยคุ้มยิ่งกว่าคุ้มเลยนะครับลิซ่า service แฟนคลับดีอันดับหนึ่งเลยของจริง นี่ก็เป็นเรื่องราวของลิซ่าแบบสั้นๆที่เรามาแชร์ให้ทุกคนได้ฟังกันนะครับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปแล้วใครมีความคิดเห็นยังไงเม้นมานะครับกลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์คลิปวิดีโอเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ